ฉันคือพระเจ้า แกคิดว่าแกคือพระเจ้าอย่างนั้นเหรอ ใช่ แกจำฉันได้ไหมที่แกฆ่าฉัน มาสิฉันก็จะฆ่าแกต่อฉันจะฆ่าแก คือ อุ้ยเจ็บตับโอ้ยเจ็บเหลือเกิน ไอ้บ๊อบบอกว่าเจ็บ มันเลยต่อยมาอีกรอบ เดี๋ยวฉันก็ลงเปิดกันมั่ง ฝีมือก็งั้นๆสินะ คือ ฝีมืองั้นๆเหรอ ฉันรู้สึกถึงความ ว้าแล้วก็ความล่องหน ฉันรู้สึกว่ามีใครว้ามา บ๊อบ จะบอกข่าวร้ายให้แกนะ แกรู้ไหมว่า ฉัน ขึ้นสังเวียนแล้วล่ะ
ให้ครูโรงเรียนมันไล่วิทยาลูกตามไป
นั่นแกเห็นอะไรไหม ไหนอะไรอ่ะ ไหนอะไร ไอ้แกมึงเห็นอะไรอ่ะ ฉันบอกแล้ว
ประชาชนมึงนี่แหละ
แกเห็นนั่นไหม นี่ไง ไอ้สองตัวนั้นน่ะแกจัดการมันได้ไหม อ๋อ ไม่จัดการแล้วแกจัดการหน่อย พวกแกไอ้บ๊อบบอกให้ฉันจะฆ่าพวกแกฉันจะฆ่าพวกแกให้หมด เลย ทุกคนจะได้เห็นความสามารถของฉันมั่ง ความสามารถของฉันมีดีอะไร ความสามารถของฉันก็คือ การต่อย แล้วก็การชก ไม่นะลูกน้องข้า นี่ ปล่อยไปปล่อยสิปล่อย ต้องฆ่าทิ้งไปหมด ความสามารถฉันก็คือทำให้ปั่นป่วน ก็แค่ชนผมทำให้มันปั่นป่วนได้แล้ว เป็นไงล่ะ อะไรกันนะ นั่นอะไรกันนะ มันกำลังจะ ไอ้เจียวกับไอ้บ๊อบ ไม่มีใครเสียหายทุกคน เดี๋ยวว่าบ้านไอ้บ๊อบ แล้วไอ้บ๊อบมันได้ปลิวไปที่บ้านตัวเองมันก็ได้ปลิวกลับมา มันบอกว่าบ้านฉันบ้านแตก ทำไงดีไอ้เจียวอ่ะ
ไอจีดี รู้จักไอจีดีไหม หึ
บ้านของฉันแตก ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะไม่นะเป็นไปไม่ได้ลูกบอลน้ำไม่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 มันเป็นไปไม่ได้ No
ตอนสอบต้องถ่ายเนี่ย
เอ๊ะ
พรุ่งนี้ใส่ชุดนักเรียน
เอ๊ะ
มาให้
ทำไมฉันมีสองตัวเนี่ย เมื่อกี้ความฝันเหรอเนี่ยแต่ทำไมฉันอยู่ตรงนี้อ่ะ
ตัวว่าเออเนี่ยนักเรียน
หรือว่า
เนี่ย
ฉันว่านะ
เขาจะให้
เจ้านั่นไม่ใช่
ไปแล้วต่ออะไรมา
ฉันสามารถวาดได้เหมือนเดิม เช ก็ฉันสามารถเลขย่างงได้เหมือนกัน
แต่ก่อนไม่มีแจกแย่เลย
ไปดูด้วยว่าม.1 ม.2 ม.3มันใส่
ถึง นี่มันอะไรกันเนี่ย ทุกคนนี่คืออะไรกันไอ้รู้หัวหน้า งั้น เข้าไปดีกว่า
แต่ว่าใส่ชุดนักเรียนอะ
ตืด
แล้วก็ชุดลูกเสือ
ตื
นั่นแหละ
ด
แล้วก็แค่ใส่อุปกรณ์ไป
ตืดแค่นั้นเข้าแล้วนะ โปรดติดตามตอนต่อไปไอ้บ๊อบ